รายงานผลการดำเนินงาน สกร.อำเภอคลองท่อม ประจำเดือนมีนาคม 2567 ในระหว่างวันที่ 2-3 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอคลองท่อม วัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โดยมีสนามสอบวัดผลสัมฤทธิ์ 4 สนามสอบ คือสนามสอบโรงเรียนคลองท่อมราษฎร์รังสรรค์ สนามสอบโรงเรียนคลองพลสฤษดิ์ สนามสอบค่าย ร.15 พัน 1 โดยมีนายสัญญา ยุบลชิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่นิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบ พร้อมให้ข้อเสนอแนะ เพื่อให้การดำเนินการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ เปอร์เซ็นต์การเข้าสอบของนักศึกษา สกร.อำเภอคลองท่อม ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 คิดเป็นร้อยละ 82.35 วันที่ 5 มีนาคม 2567 นายยงยุทธ ไกรมุ่ย ผอ.สกร.อำเภอคลองท่อม นำบุคลากรในสังกัดเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ประจำเดือนมีนาคม เพื่อให้ราชการและบุคลากรในสังกัดได้เทิดทูนสถาบันของชาติ เพื่อน้อมสำนึกเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ในระหว่างวันที่ 6-8 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอคลองท่อม จัดโครงการค่ายอบรมลูกเสือวิสามัญนักศึกษา สกร.อำเภอคลองท่อม ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษาเข้าร่วม 40 คน โดยมีวัตถุประสงค์โครงการ เพื่อฝึกทักษะในด้านความเป็นระเบียบวินัย รู้จักการแก้ปัญหาด้วยตนเอง มีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา ตามหลักสูตรลูกเสือวิสามัญ ณ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเล ตำบลเกาะกลาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ โดยมีนายธีรพงษ์ ดวงแก้ว รองผู้อำนวยการ เป็นประธานในพิธีปิด และมอบเกียรติบัตรแก่นักศึกษา ในระหว่างวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม 2567 สรช.บ้านคลองขนาน เปิดหลักสูตรการนวดแผนไทย จำนวน 20 ชั่วโมง วิทยากร นางสาวสุนิสา เหลนเพชร ณ มัสยิดแหลมทองพัฒนาวังหิน หมู่ 6 ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ในวันที่ 9 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอคลองท่อม จัดโครงการอบรมเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ 9 มีนาคม ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ในวันที่ 13 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอคลองท่อม จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลห้วยน้ำขาว วิทยากร โดยนางสาวเรณู เผ่าวณิช เจ้าหน้าที่ สสจ.กระบี่ และ พ.ต.เจ๊ะฮาสัน ยะลา ประธาน กสทช.จังหวัดกระบี่ ในวันที่ 15 มีนาคม 2567 สกร.อำเภอคลองท่อม จัดโครงการอบรมทักษะชีวิตที่จำเป็นในยุคปัจจุบัน ณ รพ.สต.บ้านทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ วันที่ 15 มีนาคม 2567 สกร.ตำบลคลองพล จัดกิจกรรมการทำก้อนหอมการบูร กิจกรรมการทำพวงกุญแจ และกิจกรรมการทำที่คั่นหนังสือ ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านนา หมู่ที่ 3 ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ วันที่ 16 มีนาคม 2567 สกร.ตำบลคลองพล จัดกิจกรรมการทำก้อนหอมการบูร กิจกรรมการทำพวงกุญแจ และกิจกรรมการทำที่คั่นหนังสือ ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองแรด หมู่ที่ 7 ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ขอบคุณค่ะ